สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองค่ะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อยู่กับคุณเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ค่ะ ดิฉันธนวรรณ ปัณโชติค่ะ
ครับวันนี้วันพฤหัสนะฮะ
ค่ะ
ก็ตลาดหุ้นไทยก็ยังคงผันผวนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนหลังจาก สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในแดนลบนะครับวันนี้นะครับเปิดตลาดมาก็ทำเอานักลงทุนเนี่ย ดีใจขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับก็ปรับบวกขึ้นไปแต่แป๊บเดียวอ่ะประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองนะก็ลงมาอยู่ในแดนลบอีกแล้วนะครับแล้วก็ปิดตลาดไปเนี่ยก็ลดลงไปนะครับ
ค่ะ อืม
สามจุดเจ็ดหก จุดนะครับมาปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดสามแปด จุดมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูความผันผวนในช่วงนี้นะคะ แต่ว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองว่าเซ็ตนั้นน่าจะปรับฐานเพียงแค่ชั่วคราว ไม่น่าจะเป็นสัญญาณของการปรับฐานแรงนะคะ เพราะว่าถ้าหากไปดูวอลุ่มการซื้อขายต่างชาติยังคงซื้อสุทธิเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่างเมื่อวานเองต่างชาติก็ยังคงซื้อสุทธิเข้ามาเฉียด หกร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ส่วนบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยในช่วงบ่ายนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงเขียวยกแผงเราจะมาจับตากันค่ะแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องจับตาและมีผลต่อตลาดหุ้นนะคะ นั่นก็คือค่าเงินบาทไทยนั่นเองค่ะ เพราะว่าค่าเงินบาทไทยที่แข็งค่าขึ้นนะคะ ตอนนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาก็กังวลเหมือนกันคุณเทพกิจว่า
ครับ อืม
นักลงทุนต่างชาตินั้นอาจจะมีการเทขายหุ้นบางส่วนเพื่อที่จะเอาเงินกลับไปนะคะ เพื่อที่จะได้กำไรสองต่อจากค่าเงินด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กังวลนะคะ
ใช่ฮะ
ในขณะที่แนวโน้มของค่าเงินบาทไทยที่มีแนวโน้มแข็งค่านั้นยังคงแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องเลย จนล่าสุดคุณรู้ไหม
อืม
สถิติที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรารายงานว่าค่าเงินบาทไทยแข็งค่าเป็นอันดับสองใช่ไหมคะ
ครับ แข็งต่อใช่ไหม
ตอนนี้แข็งค่ามาเป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคเอเชียแล้วประมาณ
โอ้โห โอ้โห
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้านับตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ
แม่
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บาทไทยแข็งค่าเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาก็คือริงกิตของมาเลเซีย
โอ้โห
นะคะ แล้วก็ตามติดมาด้วยของเกาหลีนะคะ
นะฮะ
ที่มาเป็นอันดับสาม
นะ ครับ
เงินวอนนั่นเองแข็งค่าประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเท่ากันแต่ของไทยเนี่ยประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บาทไทยหลุด สามสิบ บาท และยังคงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง
ครับ
อย่างช่วงเช้านี้นะคะ มาดูกันหน่อยค่ะ เปิดตลาด ยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ถึง เจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากปิดตลาดปลายเมื่อวานช่วงเย็นที่ ยี่สิบเก้า บาท แปดสิบสี่ สตางค์ถึง แปดสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ แนวรับของค่าเงินบาทอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ตอนนี้หลุดแล้วนะคะ แนวรับสำคัญด้วยหลุดแล้วทำยังไงต่อไปดีนะคะ แบงก์ชาติว่ายังไง
ครับ อ่า
รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยทางผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่า
ใช่ฮะ
แนวโน้มของค่าเงินบาทที่ไหลเข้ามาที่มีความผันผวนตามค่าเงินตามเงินทุนที่ไหลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียนะคะ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ เป็นไปที่ที่ทางเดียวกันกับหลายๆประเทศ เพราะฉะนั้นยังไม่มีความกังวลใจมาก
ใช่ฮะ
ตอนนี้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้แล้วถ้าหากว่ายังผันผวนเดี๋ยวจะมีการ
ครับ
แทรกแซงแต่จะด้วยวิธีไหนอันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยแต่ที่แน่ๆเนี่ยจะไม่มีการกั้นสำรองหรือว่าไม่มีมาตรการที่จะปกป้องสกัดเงินทุนไหลเข้า
โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นทีมันก็จะเหมือนกับครั้งก่อนนะครับที่ไป่การสำรอง
ใช
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นค่อนข้างทรุดลงมาหนักนะครับอย่างที่บอกไปนะครับค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าขึ้นนะครับอย่างมากนะครับตอนนี้ก็ทำสถิติในรอบ สิบเจ็ด เดือนแล้วนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนก็กังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับในมุมของการส่งออกที่ค่าเงินบาทแข็งๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยต่ำลงไปนะครับอย่างวันนี้นะครับก็เสริมนิดนึงแล้วกันฮะที่ผู้ว่าแบงค์ชาติบอกเนี่ยบอกว่า ก็ยังคงจับตาอย่างใกล้ชิดแล้วกันแต่ยังไม่ให้คอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับว่าค่าเงินบาทมันแข็งไปหรือเปล่านะฮะหรือว่าตอนนี้ทางแบงค์ชาติเตรียมเครื่องมืออะไรไว้หรือยังคือพยายามที่จะอุบไตไว้ก่อนนะบอกว่า
ค่ะ บอกว่าเตรียมแล้วแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะ
คือตอนนี้เขาคล้ายๆกับว่ายังไม่อยากที่จะทำให้ตลาดทั้งหมดนะครับทั้งตลาดเงินตลาดหุ้นเนี่ยตกใจเป็นการใหญ่ก็จะค่อยๆนะครับค่อยๆเข้าไปดูแลแล้วกันให้เงินบาทเนี่ยมันมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ค่ะ อืมเพราะว่า ทางกนง.นะคะคณะกรรมการของกนง.บางท่านเนี่ยก็ออกมายอมรับนะว่ามีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไว้แล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้บอกนะว่าตกลงแล้วเครื่องไม้เครื่องมือที่เตรียมนั้นจะเป็นอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ คงจะต้องจับตาดูเพราะว่าแบงก์ชาติคงจะบริหารจัดการได้ดีไม่ต้องกังวลไปนะคะแต่ว่าดูเหมือนเสียงของบรรดาภาคส่งออกก็ออกมาบ่นๆกันบ้างแล้วมาดูอีกหนึ่งความคืบหน้าสำหรับการจัดจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะของ บี ที เอส นั่นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวฟ้องร้องกันใช่ไหมคะของ
ครับ
ดี เอส ไอ กับ บี ที เอส นะคะแต่ก็ออกมายืนยันแล้วว่าการจัดตั้งกองทุนในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการฟ้องร้องของ
อืม
ดี เอส ไอ สัญญากับระยะเวลาในการที่จะมาจัดตั้งเนี่ยมันเป็นคนละฉบับกันเป็นคนระยะเวลากันยังคงเดินหน้าได้กลต.ก็ออกมายืนยันอีกนะว่าเดินหน้าได้แน่นอนไม่เกี่ยวข้องกัน
ครับ อ่า ครับ อ๋อไม่เกี่ยวข้องนะก็บอกว่าจะเดินหน้าจริงๆนะครับในการเปิดขายกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับคาดว่าจะระดมทุนได้มากถึง
ค่ะ
หกหมื่น ล้านบาทนะครับอันนี้กรรมการและก็ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการนะครับของ ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยนะบอกว่า กองทุนโครงสร้างพื้นฐานตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะน่าจะออกได้ในช่วงปลายๆหรือว่ากลางๆเดือนหน้านะครับคาดว่าจะระดมทุนได้ค่อนข้างมากนะครับจากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าคณะกรรมการอนุมัติมูลค่ากองทุนไว้ว่าจะต้องไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทแต่ดูดูแล้วน่าจะไปถึง หกหมื่น ล้านบาทนะครับคาดว่าจะแบ่งเป็นสัดส่วนขายหน่วยกองทุนเนี่ยให้กับนักลงทุนต่างชาตินะครับประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือนะครับก็จะขายให้กับนักลงทุนในประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็แบ่งกันไปครึ่งๆนะครับนักลงทุนต่างชาติครึ่งนักลงทุนในประเทศครึ่งหนึ่งนะครับก็คาดว่าโครงโครงสร้างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นกองทุนนะที่จะระดมทุนไปต่อยอดธุรกิจเขานะฮะก็คาดว่ามันจะเป็นโครงการที่ใหญ่พอสมควรนะฮะ คือคล้ายๆการ บี ที เอส เนี่ยก็เป็นรายหนึ่งนะครับที่ตั้งกองทุนนี้ขึ้นมาและ ที่ผ่านมามันก็จะมีอีกรายหนึ่งก็คือ บี เอ็ม ซี แอล นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินนี่แหละนะก็จะระดมทุนในรูปแบบเดียวกันเหมือนกันแต่ยังไม่มีความชัดเจนอาจจะออกมาหลังจาก
ค่ะ
บี ที เอส เนี่ยอีกไม่นานมากเท่าไหร่
คือรถไฟฟ้าเนี่ยผู้บริหารออกมาปฏิเสธแล้วคุณเทพกิจนะคะ
นะ อืม นะฮะ
ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่มีโครงการระดมทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นที่เก็งกำไรกันสำหรับ บี เอ็ม ซี แอล ที่เมื่อวานนี้เกือบจะ ceiling นะคะ เช้านี้เนี่ยขึ้นมาเกือบจะ ceiling เนี่ยปรากฏว่าในช่วงเช้าเนี่ยราคาหุ้นตกลงมาแล้วนะคะตกลงมาจาก
ครับอืม
ยี่สิบ เนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเก็งกำไรข่าวนี้นะคะ เพราะผู้บริหารเนี่ยเขาออกมาปฏิเสธ ว่าเขายังไม่มีแนวคิดในการที่จะจัดตั้งนะคะโครงสร้างพื้นฐานกองทุนอะไรทั้งนั้น
อืม
แต่รถไฟฟ้าเนี่ยจัดตั้งแน่นอน แต่ว่า
ครับ
รถไฟฟ้าใต้ดินยังไม่ตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนด้วยนะคะ
อ่า ครับ อ่าจากระบบขนส่งมวลชนนะครับผมพาไปดูเรื่องของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับรวมไปถึงโทรคมนาคมในบ้านเราด้วยนะครับมีสัญญาณออกมาค่อนข้างเยอะนะครับที่ผ่านมาก็มีการเตรียมเดินหน้า
ค่ะ
สามจี กันแล้วนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งรายนะครับ เอ เอส บอกว่ากำลังจับมือพันธมิตรเปิดตัวสมาร์ทโฟนที่รองรับ สามจี นะครับที่สำคัญราคาย่อมเยาวจริงๆนะ เป็นแค่หลักพันบาทนั่นเองอ่ะคือหลักพันบาทก็รองรับได้แล้วนะครับอันนี้ทางรองประธานกรรมการบริษัท
โอ้ ค่ะ
Advanced Info Service นะครับคุณสมประสงค์บุญญาชัยเนี่ยบอกว่า คือทาง เอ เอส เองเนี่ยเตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนคุณภาพที่รองรับ สามจี ได้นะครับด้วยแนวคิดมือถือ สามจี เพื่อคนไทยนะครับราคาก็อาจจะเป็นแค่หลักพันบาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีแพ็กเกจการใช้งานที่สอดรับกับการใช้งานทุกกลุ่มทุก อาชีพเลยนะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะเกาะทุกกลุ่มอ่ะที่ผ่านมาก็นึกถึง สามจี อาจจะนึกถึงกลุ่มวัยรุ่นเท่านั้นนะครับแต่อันนี้เขาบอกว่าเน้นกลุ่มทำงานกลุ่มผู้สูงอายุด้วยคือครอบคลุมหมดเลยนะครับขณะเดียวกันพูดถึงภาพรวมอุตสาหกรรมสื่อสารโทรคมนาคมนะครับบอกว่ายังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับโดยธุรกิจ Airtime หรือว่าการใช้งานด้านเสียงเนี่ยในปีนี้คาดว่าจะเติบโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการใช้งานข้อมูลหรือว่า Data นะครับคาดว่าจะเติบโตมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญบอกว่าธุรกิจการขายเครื่องโทรศัพท์มือถือนี่ครับก็อาจจะเติบโตมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มากกว่า เจ็ด ล้านเครื่องนะครับจะมาจากการขายสมาร์ทโฟนแล้วก็ มากกว่า หนึ่ง ล้านเครื่องก็จะมาจาก smart device นะฮะประเภทแท็บเล็ตนั่นเองนะฮะก็เติบโตค่อนข้างเยอะเลยฮะต่อเนื่องเลยจากช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นข่าวนี้ก็บอกว่าร่วมมือกับพันธมิตร แต่ก็ไม่ได้บอกว่าพันธมิตรเป็นเจ้าไหนนะคะ เพราะฉะนั้นลงทุนก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะว่าเก็งว่าจะเป็นเจ้าไหน โดยเฉพาะบางตัวที่เมื่อวานนี้เล่นกันไปแล้วสำหรับข่าวนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเขียวยกแผงกันค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ